สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉันอาจารย์ฟาง วันนี้จะขอนำเสนอเรื่องผลของการทำแท้ง สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ ทิม เจ้าอาวาสวัดราชประดิษฐ์ ซึ่งดิฉันจะเรียกพระคุณท่านว่าหลวงพ่อ ท่านได้อาพาธมาหลายเดือนแล้ว เพราะโรคงูสวัด โรคนี้เกิดจากเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง ใครเป็นแล้วต้องทรมานไม่น้อย โดยเฉพาะพระมหาเถระที่มีอายุย่างเข้า 90 ปี อย่างเช่นหลวงพ่อ ซึ่งถ้าจะพูดตามภาษาชาวบ้านก็ถึงกับว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับ ทำให้เรี่ยวแรงที่ธรรมดาก็มีน้อยอยู่แล้ว กลับทรุดลงไปอีก จนระยะหลังท่านถึงกับเดินไม่ไหว ลูกศิษย์ลูกหาก็พยายามรบเร้าให้พระคุณท่านไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล แต่ท่านก็ไม่ยอมไป จนอาการไม่เป็นที่น่าไว้วางใจ ในคืนหนึ่งปรากฏออกมา ลูกหลานจึงได้ช่วยกันอุ้มท่านขึ้นรถไปส่งยังโรงพยาบาลปิ่นเกล้า ฝั่งธนบุรีเป็นการด่วน เมื่อไปถึงโรงพยาบาลวันแรกๆ ก็ได้มีเหตุการณ์อย่างหนึ่งเกิดขึ้น อยู่ดีๆ หลวงพ่อก็เรียกให้ลูกหลาน รีบส่งผ้ารับประเคนไปให้ท่าน ลูกหลานที่อยู่เฝ้าท่านก็อดสงสัยว่าท่านจะเอาผ้ารับประเคนไปทำไม จึงกราบเรียนถามท่าน หลวงพ่อบอกว่าเร็วๆเถอะน่าเขาจะเอาพุ่มมาถวาย ได้ความว่ามีผู้หญิงผู้ชายคู่หนึ่งกำลังจะยกพุ่มถวายหลวงพ่อ ทั้งๆที่ลูกหลานไม่เห็นใครสักคน เรื่องแปลกๆในโรงพยาบาลยังมีอีก แต่คราวนี้เป็นโรงพยาบาลศิริราช ซึ่งคุณต้อยไปนอนรักษาตัวอยู่ เริ่มแรกคุณต้อยตั้งครรภ์ใหม่ๆ ได้ไปฝากครรภ์กับแพทย์หญิงคนหนึ่งที่โรงพยาบาลศิริราช แต่เมื่อครรภ์เติบโตขึ้นจนได้มีอายุ 6 เดือนเศษ คุณต้อยก็บวมไปทั้งตัว จากน้ำหนักตัว 40 กิโลกรัมเศษ เพิ่มขึ้นไปถึง 61 62 กิโลกรัม แพทย์หญิงคนที่คุณต้อยไปฝากครรภ์ก็ไม่เคยบอกถึงสาเหตุนี้ให้กับคนไข้ทราบว่าเป็นเพราะเหตุใด จนคุณต้อยเองก็อดรนทนไม่ไหว ได้โทรไปถามคุณหมอสมชัยที่โรงพยาบาลศรีวิชัย จึงทราบว่าเนื่องจากครรภ์เป็นพิษ คุณต้อยจึงบวมหมดทั้งตัว และพึงควรระวัง คนไข้อาจจะช็อกได้ วิธีที่ดีที่สุด คุณต้อยต้องอยู่ในการดูแลของหมออย่างใกล้ชิด สรุปแล้วคืออยู่ในระยะอันตราย และก็เป็นความจริง เพราะอีกไม่กี่วันต่อมา ลูกในท้องของคุณต้อยก็ตาย อันเป็นเหตุให้คุณต้อยต้องไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราชเป็นการด่วน ทั้งนี้จากความกรุณาของคุณสุพรรณีจันทวานิชที่คอยช่วยดูแลเอาใจใส่ตลอดเวลา ซึ่งต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่ง และที่โรงพยาบาลแห่งนี้ คุณต้อยก็ได้พักรักษาตัวในห้อง 42 ตึกสูตินารี 4 พอตกค่ำคืนก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมาไล่คุณต้อยออกจากห้อง 42 เธอบอกว่าเธอเป็นเจ้าของห้องนี้นานแล้ว คุณต้อยต้องวานคนไปซื้อพวงมาลัยมาไหว้เจ้าที่เจ้าทาง จึงพออาศัยอยู่ได้ ที่ไม่ลืมก็คือ คุณพยาบาลตึก จุฑาทุต และตึกสูตินารีพิเศษ 4 ที่เมตตาต่อคุณต้อยณที่นี่ นี่เป็นการทำแท้งครั้งแรกของคุณต้อย และพอดีได้รับจดหมายฉบับหนึ่งได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับการทำแท้งมาให้ฟัง จึงขอถ่ายทอดดังต่อไปนี้ สวัสดีค่ะ หนูอยากจะเล่าเรื่องของหนูให้ฟังค่ะ เพื่อเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ที่คิดจะทำแท้ง และทำแท้งแล้วทั้งหลาย เพื่อจะยืนยันว่าวิญญาณมีจริง และบาปบุญมีจริง หนูอายุ 23 ปี แฟนหนูอายุ 24 ปี เราได้เสียกันโดยที่ยังไม่ได้แต่งงาน เมื่อปลายปี 2535 หนูเกิดตั้งครรภ์ขึ้นมา แฟนหนูเขาว่าเขายังไม่พร้อมที่จะมีลูก เขาเลยพาหนูไปทำแท้ง ซึ่งหลังจากทำแท้งก็มีเหตุการณ์เกิดแก่หนูหลายอย่างเหลือเกิน คือว่าตั้งแต่หนูทำแท้ง อะไรอะไรมันดูจะมีอุปสรรคไปหมด งานที่หนูทำจะเกี่ยวกับการตลาดและหาลูกค้า ตั้งแต่ทำแท้งแล้วลูกค้าที่หนูเคยติดต่อได้ผล ดูจะไม่ให้ความร่วมมือกับหนูเลย จะขอยกเลิกสัญญากันระนาว นั่นก็หมายถึงความล้มเหลวในหน้าที่ของหนู เพื่อนร่วมงานที่เคยให้การช่วยเหลือหนูก็กลับมาเป็นขัดแข้งขัดขา กีดกันหนู หัวหน้างานที่เคยเมตตาปราณีหนูเหมือนลูก เหมือนหลานก็เกิดความไม่พอใจอย่างยิ่ง ระยะนั้นหนูทำอะไรดูจะขัดใจเจ้านายไปหมด รายได้หนูตก จากที่เคยได้ทั้งเงินเดือน รวมทั้งเปอร์เซ็นต์จากค่าคอมมิชชั่นทั้งหลาย จากเดือนละ10,000กว่าบาท เหลือเพียง 3,000 กว่าบาท และที่ร้ายที่สุด เจ้านายพยายามจะหาคนมาแทนที่หนู คือจะไล่ออกจากงาน รวมทั้งทางบ้านหนู หลังจากที่หนูทำแท้งมา ก็ต้องมีเรื่องกับพี่และแม่ตลอดเลย ตอนนั้นหนูทำอะไร มันรู้สึกขัดหูขัดตาของพี่และแม่อยู่เสมอ หนูกลุ้มและเครียดมาก ต้องอาศัยยาระงับประสาททุกวัน และสุขภาพหนู ตั้งแต่ทำแท้ง จะมีอาการเจ็บออดๆแอดๆ ต้องหมดเงินค่าหมอค่ายาไปไม่รู้เท่าไหร่ รวมความว่าตั้งแต่ทำแท้งมา หนูเจอแต่ความโชคร้ายจนผิดสังเกต จนหนูแทบจะเป็นโรคประสาท หรือเป็นบ้าให้ได้เลยค่ะ มีอยู่วันหนึ่ง เพื่อนชวนหนูไปหาพระอาจารย์รูปหนึ่ง ท่านเก่งทางสมาธิ สามารถรู้อะไรได้ราวกับตาเห็น หนูกำลังกลุ้มใจอยู่พอดี ก็เลยตกลงตามเพื่อนไปกราบพระอาจารย์รูปนั้น เมื่อหนูเจอท่านก็ได้เรียนถามท่านว่า หลวงพ่อคะ เวลานี้หนูเป็นอะไรไม่รู้ รู้สึกว่าเจอแต่ความโชคร้ายตลอดเวลา หลวงพ่อท่านจ้องหน้าหนูดูสักครู่หนึ่ง ก็ถามขึ้นมาว่า หนูเคยทำแท้งมาหรือเปล่า หนูตกใจมากที่ท่านถามปัญหานี้ขึ้นมา แต่ก็ยอมรับโดยพยักหน้า ท่านก็เลยบอกต่อว่า วิญญาณเด็กเขายังไม่ได้ไปไหนหรอก เนื่องจากเขายังอาฆาตหนูที่ฆ่าเขา เขาจะคอยติดตามหนูไปทุกหนทุกแห่ง เวลาหนูเจอสิ่งร้าย เขาจะดันให้หนูไปเจอสิ่งนั้นง่ายยิ่งขึ้น เวลาหนูเจอสิ่งดี เขาจะคอยขัดขวาง ซึ่งถ้าปล่อยอย่างนี้ต่อไปโดยไม่แก้ไข เขาจะทำให้หนูเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตทีเดียว เพราะเขาอาฆาตมาก หนูก็เลยถามท่านว่า จะแก้ไขอย่างไรล่ะคะ ท่านบอกว่าไม่ยากหรอก สิ่งที่หนูทำนั้นเป็นบาป จะแก้ไขต้องเอาบุญเข้าไปแก้ แล้วท่านบอกต่อว่าให้หนูเช่าพระพุทธรูปหน้าตัก9 นิ้ว จีวร1ไตร จากร้านสังฆภัณฑ์ แล้วนำไปถวายที่วัดใดก็ได้ ให้ถวายเป็นสังฆทาน อุทิศส่วนกุศลให้เด็ก ขออโหสิกรรมที่ได้ทำร้ายเขา และให้หนูปล่อยปลาที่เขาจะนำเอาไปฆ่า ลงสู่ที่ปลอดภัยเป็นจำนวนเท่าอายุของหนู และให้หนูใส่บาตรอุทิศส่วนกุศลให้แก่ลูกทุกวัน จนกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยร้าย กลับกลายเป็นดี ถ้าหากหนูไม่สามารถใส่บาตรทุกวันได้ ก็ให้หนูเอาเงินไปบริจาคให้แก่วัดใดก็ได้ ที่มีโรงครัวสำหรับทำอาหารถวายพระ ให้หนูเอาเงินไปบริจาคเป็นค่าอาหารทุกเดือน หรือจะเอาเงินไปบริจาคเป็นค่าอาหารที่โรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้ หลังจากนั้นหนูก็ได้จัดการทำตามคำแนะนำของพระอาจารย์รูปนั้นทุกประการ ต่อมาอะไรอะไรก็ดีขึ้นตามลำดับ ทั้งหน้าที่การงานและทางบ้าน โรคภัยไข้เจ็บ ดูเหมือนจะหายไปจนหมด ทุกวันนี้หนูกลายเป็นคนโปรดของเจ้านาย รายได้หนูเพิ่มขึ้นจนเกือบเดือนละ 20,000 บาท ซึ่งเป็นที่น่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ ยิ่งหนูทำบุญมาก หนูยิ่งมีรายได้ดียิ่งขึ้น ที่หนูเขียนเรื่องนี้ของหนูขึ้นมา เพราะอยากจะให้เป็นอุทาหรณ์แก่ผู้อื่น เพราะสมัยนี้คนชอบทำแท้งกันมาก โดยไม่กลัวบาปกรรม หนูขอยืนยันเลยค่ะ จากประสบการณ์ชีวิตของหนู หนูขอรับรองว่าบาปมีจริง บุญมีจริง ถ้าหากเราทำบาปก็จะนำชีวิตเราให้ตกต่ำเดือดร้อนได้จริง ถ้าหากเราทำบุญทำกุศล ก็จะทำให้ชีวิตของเรารุ่งเรืองเจริญได้จริง ฉะนั้นหนูอยากจะเชิญชวนท่านทั้งหลาย ให้หันมาละบาป บำเพ็ญบุญด้วยการบำเพ็ญทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา ชีวิตของท่านจะประสบความสุขความเจริญอย่างแน่นอนเลยค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณนิออนเป็นอย่างยิ่ง ที่อุตส่าห์เล่าเรื่องเพื่อเป็นอุทาหรณ์แก่คนทั้งหลาย ฝากท่านผู้ฟังกดติดตามช่องนิมิตพิศวงเอาไว้ แล้วพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ